สวัสดีค่ะ Hello everyone มาเจอกันอีกแล้วจ้า ใครว่างก็เข้ามาได้เลยนะคะครูพอลี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแชร์ก่อนนะคะ แชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเพลงจบเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อ
ใจไป ตามฝัน คำเดียวแค่นั้น คือคำว่าขอบคุณ
ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝัน
ทำให้ฝัน เป็นจริงในวันนี้ นี้คุณจะรู้สึกเช่นไร
จากวันนี้
เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่
ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย
คำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
จากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า
ฉันรักแผ่นดิน
ฉันรักแผ่นฟ้า
ฉันรักสายธารา
ฉันศรัทธา
ฉันรักจักรวาล
เอ้า <laughs> ทำไมหยุดเอ้าเพลงนี้แค่นี้เหรอ ต่ออีกสักหน่อยนึงก่อนเนาะ
อาหารเสริมสำหรับผู้ใหญ่ต้องแข็งแรงทั้งร่างกายแข็งแรงทั้งภูมิคุ้มกัน
อีกสักนิดนึงนะคะ
เลือกเนสเล่บูสช่วยให้แข็งแรงด้วยสูตร
หรือว่าช้าไป
มาสปืนสปาร์กันหน่อยแล้ว
โอเค อีกสักนิดนึง เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ มาเร็วมาอย่ามัวช้า ให้มันสปืดสปาดกันหน่อย
มาเร็วมาไวเวลามันไม่คอย
นั่งเราก็เดินได้นะจ๊ะอีกสักนิดนะจ๊ะ
จอยปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก
สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น
ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามตะวัน
ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา
เอาสปาร์ที่จาดกันหน่อยแล้ว
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
อย่าโบนังซิงเดียวไม่ทัน
มาทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปาร์ที่จาดกันสิจ๊ะ มาสิคัน
โอเคได้ละ องค์มาแล้วนะคะ
ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน
องค์ลงแล้วนะคะ ครูพอลลี่มีหลายองค์นะคะ
ในหัวใจใจแทบยังสู้ไป
ปล่อยใจให้สปืดสปาด
กันสิเรา
เย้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  สวัสดีจ้าใครที่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะคุณโชคดีมากๆกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าเคล็ดลับเด็ดมากเลยวันนี้เป็นคำตอบที่หลายๆคนรอคอยนะจ๊ะ จัดกัน
แล้ว ได้เวลาเฮล
แล้วสิเรา
อย่าโบนังซิงเดียวไม่ทันเขา
มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปาที่จานกันสิจ๊ะ มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน
เบิกบานนะจ๊ะ
สู้ไปปล่อยใจ
สปืดสปา ตืดตืดตืด เดี๋ยวเพลงจบเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ
สปาที่จานกันหน่อยแล้ว
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
อย่าโบนังซิงเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปาจะจาดกันซะ
มา
สิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน
เอาอีกวันเป็นของเราทุกวัน
สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สเปิดสปาร์
เรา
เย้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 
เดียวทันเขาปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน เปิดสตาร์ทที่จากันสิจ๊ะ มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน
โอเค
วันเป็นของเราทุกวัน จากตะวันหัวใจใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้เธอฟื้นสปาร์
เรา
เย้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  โอเคจบแล้วนะคะเบิกบานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะองค์มาแล้วแล้วก็มาเริ่มสอนกันได้เลยนะจ๊ะ มาใครที่เข้ามาในไลฟ์นี้คุณโชคดีหนักมาก ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่หลายๆคนรอคอยนะคะวันนี้นะสำหรับมหากาพย์ God Power นะคะที่ครูเพอรี่เอาของแม่ครูสิตามาแบ่งปันทุกคนนะคะจะเป็นมหากาพย์ที่ต่อจากมหากาพย์21 วันเนาะถ้าใครคนไหนที่คุณอยากจะรู้ว่ากฎแรงดูดกฎจักรวาลคืออะไรวะพูดถึงเรื่องอะไรวะเนาะคุณไป search ดูได้เลยใน Neuron หรือว่า The Secret หรือว่ามหากาพย์21 วันของแม่ครูสิตาเลยนะจ๊ะจะเป็นแม่ครูสิตาเขาจะแบบ ขมวดปมมาให้คุณเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอะว่าการทำงานของเขามันเป็นยังไงนะคะ ครูสิตาเขาจะขมวดปมให้คุณเสร็จเรียบร้อยแล้วดังนั้นคืออยากที่จะสำเร็จในชีวิตเรามาเดินทางลัดของชีวิตคุณมาดูว่าวิธีทางลัดของชีวิตคนที่เขาประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่เขารู้กฎนี้กันทั้งนั้นจ้ะ แต่คนส่วนใหญ่ ซึ่งหลายๆคนคนส่วนใหญ่บางคนอาจจะรู้แต่บางคนก็ไม่รู้แต่บางคนที่รู้เขาก็ไม่ยอมรับ บางคนที่รู้เขาจะคิดว่ามันงมงายเนาะแต่วันนี้มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยค่ะเพียงคุณเปิดใจอนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้อนุญาตให้คุณนั้นเปิดหูเปิดตาเปิดใจเรียนรู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรเหรอ The Secret มันคืออะไรเหรอกฎแรงดูดนะคะดังนั้นมันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆคนที่เขาสำเร็จเขาจะอยากจะรู้วิธีทางลัดอยู่แล้วนะคะดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่อยากที่จะสำเร็จในชีวิตแบบง่ายๆสบายๆคุณก็เข้ามาฟังได้เลยนะคะ โอเควันนี้เราเริ่มเลย กับวันนี้ในหัวข้อนะคะ ในหัวข้อวันที่38นี้สัญญาณเตือนสิ่งดีๆกำลังจะมาคืออะไร เป็นหัวข้อที่ใครหลายๆคนรอคอยเลยนะจ๊ะสัญญาณเตือนสิ่งดีๆกำลังจะมาเอ๊ะมันคืออะไรวะเฮ้ยเราใกล้สำเร็จแล้วมันคืออะไรวะนะคะวันนี้เป็นหัวข้อที่เด็ดมากๆหลายๆคนกำลังติดตามรอกันอยู่ว่า ถ้าใครคนไหนที่แบบว่า คุณทำงานออนไลน์เนาะคุณจะอยากรู้อยู่แล้วนะคะสวัสดีคุณ พี่ใหม่รุง <laughs> พี่ใหม่รุงนภาหรือเปล่าคะ พี่ใหม่รุงนภาหรืออะไรสัก ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะ และขอต้อนรับมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะคุณจะได้หมดเวรหมดกรรมแล้วเนาะถ้าคุณนั้นได้มาร่วมรู้กฎแรงดึงดูดนะคะซึ่งวันนี้เป็นหัวข้อวันที่38ครูเพอรี่เอามาแบ่งปันเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนจ๋าเสียงแหบๆนิดนึงนะคะ <laughs> เสียงแหบมหาเสน่ห์นิดนึงนะคะครูเพอรี่เสียงแหบมหาเสน่ห์นิดนึงโอเค ครูไม่ลีลาละเริ่มเลยนะคะ หลายคนอยากจะรู้แล้วล่ะว่ามันคือสัญญาณอะไรที่มันเริ่มเตือนว่าสิ่งดีๆกำลังจะมาเราเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีแล้วเราเข้าใกล้ที่จะแตะเส้นชัยแล้วมันคืออะไรนะคะ แน่นอนที่สุดนะคะทุกคนจ๋าสิ่งที่คุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จเนาะ ให้คุณสังเกตอย่างนี้ค่ะ เมื่อคุณนั้นตัดสินใจแน่วแน่แล้วค่ะ เมื่อคุณนั้นตัดสินใจคุณการันตีคุณถึงเป้าหมายคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเอาอันนี้คุณจะเอาอันนั้นคุณจะเอาเป้าเท่านี้คุณจะเอาเงิน10ล้านคุณจะเอาเงิน100ล้านคุณจะเอาเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่คุณจะย้ายบ้านคุณจะย้ายที่อยู่หรือคุณจะย้ายที่ทำงานหรือคุณจะตัดสินใจแล้วแหละว่าฉันจะเอาคนเนี้ย เป็นแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อคุณตัดสินใจแล้ว เมื่อคุณปักหมุด ความแน่วแน่แล้วว่าฉันจะเอาอันนี้แหละฉันจะเอาชีวิตแบบนี้แหละ ฉันไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆเมื่อนั้นค่ะ เมื่อนั้นคุณเตรียมรับมือได้เลยนะคะทุกคนแต่อันดับที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องตัดสินใจแน่วแน่ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจถ้าสมมุติว่าเรายังล่องลอยอยู่ เรายังอยู่อย่างนี้ เรายังอยู่ในอารมณ์เฉยๆเราไม่มีการตัดสินใจจักรวาลเขาก็ไม่เคลื่อนตัวนะจ๊ะแต่เพื่ออะไรก็แล้วแต่ที่คุณตัดสินใจปุ๊บ ชึบ ตัดสินใจฉับพลันโอเคฉันเอาอันนี้โอเคเดือนนี้สิ้นเดือนนี้หรือว่าสิ้นปีนี้ฉันจะเอา100 ล้านโอเคฉันต้องทำให้ได้ฉันได้แน่นอน เพราะอะไรฉันถึงจะได้เพราะฉันเป็นคนดีเพราะฉันเป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัวเพราะฉันเป็นคนดีของสังคมฉันช่วยเหลือแบ่งปันฉันรักการช่วยเหลือแบ่งปันฉันเป็นผู้ให้ด้วยใจจริงฉันเป็นผู้ให้ที่ออกมาจากใจจริงๆ คุณจะต้องมั่นใจด้วยนะคะดังนั้นเมื่อคุณตัดสินใจปุ๊บโอเคสิ่งที่จะตามมาก็คือนะคะ จักรวาลค่ะ เขาจะจัดสรรค่ะจะเรียงตัวจะเรียบเรียง จะร้อยเรียงเหตุการณ์ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ สิ่งต่างๆที่จะมาช่วยเหลือคุณสิ่งต่างๆที่จะมาเอื้ออำนวย เป้าหมายของคุณสิ่งต่างๆที่เขาจะมาเพื่อคุณเพราะคุณได้ตั้งเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าโอเคปีนี้ฉันจะทำออนไลน์หรือปีนี้ฉันจะเอา100 ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อคุณตัดสินใจแน่วแน่เรียบร้อยแล้วจักรวาลเขาจะเรียงตัวเขาจะเรียบเรียงเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์เข้ามาให้คุณค่ะ และสิ่งที่ตามมาก็คือในระหว่างที่คลื่น ต่างๆคลื่นในชั้นบรรยากาศทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นจักรวาลในตัวเราและจักรวาลข้างนอก เขาจะเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆจะเข้ามาให้คุณ ความวุ่นวายจะเข้ามาให้คุณนะคะ ให้คุณสังเกตเลยว่าเมื่อรู้คุณรู้สึกว่าชีวิตทำไมมันดูวุ่นวายกว่าเดิมวะทำไมชีวิตมันดูเอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมฉันตัดสินใจว่าฉันจะเอาดีแล้วฉันตัดสินใจว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีแล้วฉันตัดสินใจว่าฉันจะเอายอดขายฉันตัดสินใจว่าฉันจะเป็นคนที่ขยันทำงานทำมาหากินฉันตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว ทำไมเหตุการณ์เรื่องราวผู้คนสถานการณ์ทำไมมันถึงมีแต่เรื่องราววุ่นวายวะนั่นแหละให้คุณรู้เอาไว้เลยว่าจักรวาลเขารับรู้แล้วถึงจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของคุณว่าสิ่งที่คุณต้องการคุณได้ส่งคลื่น vibration ไปหาจักรวาลเรียบร้อยแล้ว อันนั้นคือให้คุณรู้เอาไว้ว่าจักรวาลเขารู้แล้วและเขากำลังจัดสรรจัดเรียงตัวมาให้คุณค่ะ ดังนั้นคือสิ่งที่คุณจะทำคืออะไรให้คุณสังเกตว่าเหตุการณ์ไหนๆมันจะเข้ามา อ่ะ เอาอันนี้ไหมเอาอันนั้นไหมอันนู้นไหมอันนี้ไหมเหตุการณ์ต่างๆเรื่องราววุ่นวายมันจะเข้ามาเยอะแยะมากมายให้คุณนั้นตัดสินใจแต่อันดับที่สำคัญมากๆให้คุณรู้ให้คุณตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เหตุการณ์โอกาสสถานการณ์ต่างๆจะเข้ามาให้คุณตัดสินใจเลือก ให้คุณเลือกเอาที่ใจของคุณต้องการ ให้คุณเลือกเอาที่ใจของคุณเรียกร้องให้คุณเลือกเอาว่า โอเคใจฉันชอบอันนี้แหละฉันเลือกอันนี้นะคะ ดังนั้นคือมันง่ายมากๆให้คุณนั้นจับเหตุการณ์จับสถานการณ์ของคุณให้ดีๆและทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเข้ามา มันมักจะมีสิ่งดีๆแอบแฝงอยู่ ให้คุณมองเห็นข้อดีในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้คุณมองเห็นข้อดีในเรื่องนั้นๆสมมุติว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงรู้สึกว่า พักนี้ทำไมผู้จัดการไม่ค่อยจะพอใจฉันเลยหรือว่า ถ้าสมมุติว่าคุณตัดสินใจที่จะลาออกจากงานหรืออะไรสักอย่าง ให้คุณรู้เอาไว้เลยว่าอ๋อแสดงว่าสิ่งที่ฉันงานใหม่ที่ฉันจะไปทำอ่ะมันดีกว่าแน่ๆมันจะมีเหตุการณ์ที่มันแบบว่ามันโอเคกว่ามากๆและมันเงินเดือนสูงกว่ามากๆและมันจะมีเหตุการณ์ที่ใช่สำหรับใจที่ใจของฉันตัดสินเอาไว้ดังนั้นคือให้คุณนั้นตัดสินใจไปเลยว่าให้คุณนั้นรู้ไปเลยว่า อ๋อทุกสิ่งทุกอย่างในเหตุการณ์นั้นๆมันจะมีสิ่งดีๆเคลือบแฝงแอบแฝงอยู่ดังนั้นคือให้คุณน่ะจับคลื่นของตัวเองให้ได้ ฝึก สังเกตคลื่นของตัวเองอย่าปล่อยคลื่นของความโมโหออกไปเด็ดขาดทุกคลื่นทุกเรื่องราวที่มันเข้ามาเขาจะจักรวาลเขาจะทดสอบเราตลอดเวลาค่ะทุกคนจ๋า จักรวาลเขาจะทดสอบใจเราตลอดเวลาว่าเรามันคู่ควรหรือเปล่าไอเรานี่มันคู่ควรที่จะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จริงหรือเปล่า ถ้าใจคุณแน่วแน่ว่าคุณจะเอาชิ้นนั้นน่ะคุณก็แค่ ตีบวกในทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็แล้วแต่ให้คุณเลือกสิ่งที่คุณชอบโอกาสที่เขาหยิบยื่นมาให้คุณให้คุณเลือกเอาสิ่งที่คุณปรารถนาเลือกเอาที่ใจของคุณต้องการเพราะเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขงานนั้นมันจะดำเนินไปได้ดีนะคะดังนั้นคือให้จับตัวเองให้ได้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือให้คุณจับตัวเองให้ได้ว่าโอเคละ ต่อไปนี้ก็คือเหตุการณ์ดีๆทั้งนั้นเลยหลังจากที่มันผ่านคลื่นของพายุ ทอร์นาโดพายุสึนามิแล้วอ่ะเหตุการณ์ดีๆมันรออยู่ข้างหน้านั่นเองเมื่อคุณผ่านไปได้ของขวัญชิ้นใหญ่รอคุณอยู่เมื่อคุณผ่านไปได้อันนั้นแหละเท่ากับว่าคุณนั้นคู่ควรแล้วนะคะดังนั้นคือให้คุณรู้และคุณจับสถานการณ์และจับอารมณ์ของตัวคุณเองเพราะคุณส่งคลื่นอะไรออกไป เมื่อคุณตัดสินใจเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะจักรวาลจะส่งคลื่นใหญ่มาให้คุณอยู่แล้วอ่ะนะคะดังนั้นคือคุณจะต้องรู้ตัวแล้วก็จับตัวเองให้ได้เสร็จแล้วคุณก็เลือกสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อนั้นเมื่อคุณคู่ควรกับสิ่งของที่คุณปรารถนา เมื่อคุณผ่านมันไปได้คุณจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่แบบง่ายๆสบายๆนะจ๊ะอันนี้ก็คือแบบว่าเนี่ยแหละจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นสัญญาณที่ดีจะมีทั้งเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์ที่เรานั้นไม่ได้ปรารถนาต้องการเข้ามาให้คุณเนาะดังนั้นให้คุณจับให้ได้และก็ไปต่อและเลือกสิ่งที่ดีๆที่คุณปรารถนาต้องการและไปต่อในคลื่นบวกๆอย่าไปแบบว่าเผลอหลุด เพราะถ้าคุณเผลอหลุดปุ๊บคุณเผลอปล่อยอารมณ์โกรธโมโหฉุนเฉียวไปปุ๊บอะ <laughs> อะไรที่มันกำลังมาค่ะมันก็จะสต็อปทันทีดังนั้นคือ สังเกตตัวเองให้ดีๆอย่าเผลอปล่อยคลื่นลบๆเด็ดขาดนะจ๊ะทุกคนค่ะ อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณจะเลือกเมื่อคุณรู้สึกสัมผัสสั่นสะเทือนเมื่อใจคุณรู้สึกว่าอันนี้แหละอันนี้แหละที่ฉันต้องการอันนี้แหละที่กูจะเอานั่นแหละให้คุณเลือกสิ่งนั้นนะคะ ดังนั้นคือเรื่องนี้แบบง่ายๆสบายๆมากๆดังนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นครูดีใจด้วยสำหรับใครคนไหนที่แบบว่ากำลังอยู่ในเหตุการณ์นี้พอดีเลยคุณได้เข้ามาฟังคุณโชคดีมากๆเมื่อคุณได้ข้อคิดเมื่อคุณได้ วิธีการที่คุณจะไปตัดสินกับเหตุการณ์เรื่องราวชีวิตที่คุณกำลังปรารถนาต้องการอยู่ คุณจะสามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยให้คุณจับสัญญาณของตัวเองแล้วก็จับคลื่นของตัวเองให้ได้และก็ยังคงดำเนินไปในคลื่นบวกๆตลอดเวลายังคงดำเนินไปในชีวิตในเรื่องราวที่ฉันก็ ไม่มีอะไรมากระทบกระเทือนฉันได้ไม่มีอะไรที่จะลามาแบบ ขัดลาภใหญ่ของฉันได้อะไรประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรที่จะมาขัดลาภใหญ่ของฉันได้เพราะฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ควบคุมอารมณ์ของฉันได้อารมณ์ของฉันคือฉันบวกขาตลอดเวลาอยู่แล้วไม่มีเหตุการณ์ใดๆมาสะเทือน สะทกสะท้านอารมณ์ของฉันได้ไปต่อในด้านดีเสมอนะจ๊ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้โอเคนะคะครูเพอรี่มาสั้นๆสำหรับใครที่เพิ่งมาก็ไปย้อนดูว่าคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะครูเพอรี่ได้อธิบายเอาไว้ชัดเจนแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะเรามาเจอกันใหม่